Hello สวัสดีทุกคนค่ะโซดาเฮง วันนี้หนูทำอะไรคะ ทำไมหนูหน้าตาตื่นอย่างนี้ล่ะคะลูก วันนี้หนูสวยจังเลยค่ะลูก อืมวันนี้เปลี่ยนปลอกคอนะคะ นะเปลี่ยนปลอกคอเป็นสีแดงให้ค่ะ สวยมากๆเลยลูก ลูกสาวสวยจังเลยเฮ้อหน้าตาเคลิ้มจังเลยจ้ะ หนูก็นอนเล่นอยู่เอ้ยงับน้าไม่ได้นะคะลูก โอ้โอ้ยงับน้าไม่ได้นะคะ คนสวย ไหนล่ะ วันนี้ก็อยากถ่ายคลิปหนูสวยๆให้พี่ๆเขาดูน่ะ ตั้งกล้องไม่ได้เลยจะโดนงับทุกทีละเรา โซดาเฮงโซดาเฮงขาโซดาเฮงไปไหนอีกล่ะลูก อย่างนี้ทุกทีเลยนะคะ อืมอ่าไหนฝนเล็บโชว์พี่ๆเขาหน่อยสิลูก ฝนเล็บโชว์หน่อยอ่ะฝนเล็บโชว์หน่อยสิคะ <laughs> ไม่ยอมโซดาเฮงขาคนสวย คนสวยขาเดินมาหลบมุมเหรอคะ ไหน คุยกับน้าหน่อยสิคะ โซดาเฮงคนสวยค่ะ โอ้ย ไปนอนเล่นอยู่ในห้องของคุณน้าเช่นเคยนะคะ ลูกโซดากำลังสบายใจค่ะ ดูสิคะ ดูหางสิคะ ดูหางสิคะ หางสะบัดด้วยความสบายใจจริงๆ คุณลูกหนูคะ ยิ้มหวานๆหน่อยได้ไหมคะ ลูกสาว หน้าตึงจังเลย <laughs> โซดาเฮงโซดาเฮงขาไหนทักทายพี่ๆเขาหน่อยสิคะ ลูกสาว ตาเอ๊ะตาเอ๊ะตาเอ๊ะไม่มาหาเลย หนีลงมานอนโซดาเฮง ฮัลโหล ฮัลโหลก่อน คนสวยขา น่ารักนะคะ ทุกคนก็รักหนูนะคะ ลูกโซดา โซดาเฮง มองอะไรอะคะ หนูมองอะไรคะ โอเค โอเค งั้นนะไม่กลัวหนูละค่ะโซดาเฮง ปิ้งปิ้งกันเร็ว พาเร็วปะ ปิดคลิปแล้วนะคะ ลูกสาว ไม่สนเลยคนนี้ หนู ลูกหมู ลูกหมูขา ฮัลโหล ฮัลโหล อายิ้มหวานกันอาปิ้งปิ้งกันเร็ว หนึ่ง สอง สาม ปิ้ง <laughs> ลูกโซดาไม่สนแล้ว ขอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ไปกันนะ บ๊ายบาย โซดา โซดาเฮง บ๊ายบายกันเร็ว งั้นไปกันนะคะ ปิดคลิปกันนะคะ ลูกหมูไม่สนใจเลย คนสวย คนสวยมองอะไรอะลูกหืม อ่ะมาโชว์ตัวแค่นี้นะคะวันนี้ ให้หนูพักผ่อนกันนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ